รถ Hyundai H1 ก็สามารถเปลี่ยนจอเดิมของรถให้เป็นจอ Android ที่เชื่อมต่อเน็ตและเล่นแอปพลิเคชันผ่านจอแบบนี้ได้นะคะ โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่ range จอเดิมไม่ตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถเลยนะคะ ระบบเดิมรถสามารถใช้ได้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดที่พวงมาลัยจอเพดาน และคันนี้มีกล้องรอบคันมาจากศูนย์อยู่แล้วสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือถ้าไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยอยากจะติดเพิ่มก็สามารถติดเพิ่มได้ค่ะ จอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคนะคะ จะใช้โทรศัพท์ระบบ iOS หรือ Android ก็สามารถใช้ร่วมกับจอ Android ได้ทั้งหมดเลยค่ะ จอ Android แบบนี้เขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาไว้ที่จอได้เลยนะคะ อยากเล่นแอปอะไรเนี่ยก็เลือกดาวน์โหลดได้เองแล้วก็เล่นผ่านจอได้เลยค่ะ ถ้าชอบดูซีรีส์ทีวีออนไลน์ก็ดาวน์โหลดแอปมาไว้ที่จอแล้วก็เปิดดูได้เลย จะเดินทางไกลหรือว่ารถติดเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ แล้วตัวจอ Android เขาก็สามารถส่งภาพออกจอเพดานให้คนด้านหลังเนี่ยดูรายการได้เพลินๆด้วยนะคะ หรือจะดาวน์โหลดแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงเพลินๆก็ได้ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เวลาขับรถเนี่ยก็ต้องเป็นแอปแผนที่นะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปแผนที่ Google Map มาเล่นที่จอได้แบบนี้เลย จะค้นหาจุดหมายปลายทางด้วยการพิมพ์ หรือว่าจะกดที่รูปไมค์เพื่อสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ค่ะ ถ้าอยากใช้งาน 2 แอปพร้อมกันก็สามารถแบ่งหน้าจอใช้งาน 2 แอปพร้อมกันแบบนี้ได้ด้วยนะคะ และจอ Android ทุกรุ่นเนี่ยเขาก็มี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจนะคะ ถ้าเป็นจอแบรนด์ดีคาแบบนี้เขาก็จะมีระบบ DSP มาให้ด้วยค่ะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่น Sub Box Preamp Power Amp เครื่องสั่นรถยนต์ต่างๆ กล้องบันทึกเหตุการณ์ หรือถ้าไม่มีจอเพดานเนี่ยก็ติดเพิ่มได้ค่ะ ถ้าไม่มีกล้องรอบคันแล้วอยากติดเพิ่มก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันนะคะ จอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคเลยค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ